ประเทศลือมันเฮงซวย
ดังขึ้นอีก
ประเทศลือมันไม่พัฒนา เออ กูรู้แล้ว รู้มาตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว ไอ้ประเทศคอร์รัปชัน ประเทศมึงเองเคยตรวจสอบหรือยัง อ๋อลืมไป ตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน รัฐบาลลือมีผลงานอะไรบ้าง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อัวจะแฉรัฐบาลลือ นายกประเทศลือมันเลว
Yeah, I know. I know.
ขอให้นายกลือตาย
สาธุ
นี่อัวด่านายกลืออยู่นะ มึงก็ด่ามาสิ ใครห้ามมึง